ว่า sound card สังเกตนะคะ ถ้าถ้ามีคอมอยู่ที่บ้านเนาะ ให้สังเกตว่ามันจะมีสามช่องอยู่ด้านหลังเคสคอมนะคะ
ซาว
อ่า สามช่องนี้มีหน้าที่ที่แตกต่างกัน หนึ่งช่องก็จะเอาไว้สำหรับเสียบหูฟังเป็นไมโครโฟน หนึ่งช่องเอาไว้เสียบสำหรับออกเครื่องเสียงก็ได้ หนึ่งช่องเอาไว้สำหรับเสียบไมค์แล้วพูดแล้วให้ออกเสียงนะคะ ก็มันจะมีรูที่แตกต่างกันหรอกเวลาใช้เราก็จะทราบว่าเสียบช่องไหน อันนี้ก็คือ sound card นะคะ นี่ค่ะ sound card ปึ๊บ ตัวต่อมาเราเรียกว่า power supply power supply คือเป็นตัวก่อกำเนิดไฟฟ้าให้เข้ากับจ่ายไฟมาที่เมนบอร์ด เห็นตัวพันๆที่เป็นสายไฟเล็กๆตรงนี้ไหมคะที่จันวงอยู่ ตัวนี้ล่ะค่ะ จะเอาไว้จ่ายไฟมาที่แผงการทำงาน ถ้าตัวนี้พังคอมก็พังนะคะ ตัวนี้พังคอมพัง วันนี้เหมือนผ่าเครื่องคอมให้ดูเลยเนาะ โอเค อ่ะเดี๋ยวรีบ speed อาจารย์จะพยายามจบให้ทันบ่ายสามครึ่งทุกท่านจะได้ไปพักนะคะ ปกปกติเป็นคนชอบสอนแล้วก็ชอบยกตัวอย่างแล้วก็ชอบเมาท์มอยไปด้วย เหมือนก็จะพยายามไม่ออกนอกลู่นอกทางนะคะ จะได้ไปพักไวๆ โอเค ต่อค่ะฮาร์ดแวร์ ฮาร์ดแวร์นะ จะมี Input Output ทราบไปแล้ว แบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนต่อมาค่ะ เป็นส่วนของ Input ที่เรียกว่าส่วนของการนำเข้าข้อมูล อุปกรณ์ชิ้นแรกนะคะ นอกจากคีย์บอร์ดแล้ว อุปกรณ์ต่อมาเราเรียกว่าอะไรคะ
เมาส์เมาส์
เมาส์
เมาส์
นักศึกษาขาสองภาพนี้ต่างกันยังไงคะ
เออไอตัวมันต่างกันตรงที่เดี๋ยวนะมันจะไอ้ด้านซ้ายมือที่เป็นสีฟ้าๆมันจะมีรูเสียบหลังคอมพิวเตอร์ค่ะ
ต่างกันตรงวงกลมตัวที่เป็นหัวใช่ไหมคะคุณพี่
ใช่ค่ะ เออหัวใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเค ตัวสีฟ้าฟ้านี่นะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นวงกลม
ค่ะ
ตรงนี้เป็นแบบ
ค่ะ
ยู เอส บี port
ยู เอส บี
อืม